สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเปรมมาพูดถึงเรื่องอาหารแมวกันนะคะ จากประสบการณ์ที่เป็นศูนย์ของคุณเปรมในสมัยนู้นที่เลี้ยงแมวตัวแรกเนี่ย ก็จะมีการพัฒนาการเรียนรู้ ค่อยๆเรียนรู้ เรียนรู้ได้จากหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ คือเรียนรู้ได้โดยอัตโนมัติเลย ถ้าเกิดว่าคุณมีแมวปุ๊บ สิ่งแรกที่จะมีชีวิตอยู่ได้เขาต้องกินอาหารค่ะ ก็ไปที่ตรงไปที่ร้านขายอาหารเลยนะคะ ก็ ประสบการณ์ครั้งแรกเลยคือเราได้โยตะมา คือเป็นแมวค่อนข้างร่างกาย คือเราตอนแรกเราจะไม่รู้ แต่เรามารู้ตอนหลังว่าสุขภาพไม่ค่อยแข็งแรง เนื่องจากเป็นพันธุ์ของเขาด้วย พันธุ์ขนเนี่ยก็จะมาอยู่ในอากาศร้อนนี่ก็คือโอเคเขาอาจจะเกิดในประเทศเรา แต่ว่า ยังไง เผ่าพันธุ์เขาอะเขาก็ต้องการสิ่งที่ อุณหภูมิหรืออะไรต่างๆด้วยใช่ไหมคะ ตอนนี้เนี่ยพอเราได้มาแมวค่อนข้างร่างกายไม่แข็งแรงแล้ว เราก็ไม่ทราบนี่เราก็จะได้อาหารจากทางร้านค้าที่เขาแนะนำมาให้ ก็อาหารเปียกกระปะอะไรต่างๆมา แต่ว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยจริงๆของแมวโยตะก็คือว่าเราไม่มีความรู้ เราไปได้แมวที่อายุไม่ถึง2เดือน นี่คือปัญหาที่ถูกยัดเยียดมาให้เพราะว่าเราไม่รู้ขนาด เราไม่รู้ว่าดูยังไงอายุเท่าไหร่ดูฟันหรือเปล่า แล้วก็ดูเพศดูอะไร เราเห็นความน่ารักปกปุยเราก็ได้มาเลยนี่ค่ะ แล้วก็เราเลี้ยงแมวมีหลายตัวที่เราเลี้ยงขนาดเล็กเนี่ยบางทีเสียชีวิต เวลาไปฉีดวัคซีนแพ้วัคซีนเสียชีวิต หรือว่าเสียชีวิตระหว่างที่เราเลี้ยงนะคะ ก็มี แล้วพอเราไปที่วัดที่ทำการเผาของเขาเนี่ย สัปเหร่อก็จะบอกเราว่าเนี่ย คุณอย่าไปซื้อ ตามสวนนะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีคุณภาพที่ดี แมวค่อนข้างป่วยเยอะ เอามาเผากันเยอะ นี่อันนี้สิ่งหนึ่งนะคะ ที่เป็นเบื้องหลังที่ บรรดาชาวทาสแมวทั้งหลายก็ไม่ได้คุยถึงเรื่องนี้ แต่ว่าคุณหมอกับผู้เลี้ยงจะรู้ นะคะ แล้วก็เกินเลยออกนอกขอบ อาหารไปแล้วค่ะ นี้เราก็เลยเริ่มพัฒนาการได้มา ปัจจัยของเราก็คือถึงแมวจะเกิน2เดือนแล้วก็ตาม ก็ควรจะมีนม เพื่อเป็นการไปประกอบไปด้วย เขาก็ต้องทานนมไปด้วยค่ะ ตอนนี้นมเนี่ยมันก็จะมี2ชนิด คือนมเป็นกระป๋องที่เป็นน้ำ แล้วก็นมที่เป็นผงที่มันมาชงเหมือนนมเด็กเนี่ยค่ะ เอามาชงแล้วก็ให้เขา ความปั่นป่วนก็จะเกิดขึ้นเลยว่า เอ๊ะ เราจะกินยังไง ถ้าเราได้แมวปากเล็กมาเนี่ย ปัญหาคือ มันจะมีจุกนมของคล้ายๆกับของเด็กเห็นไหมคะ แต่มันจะขวดเล็กมากนะคะ บางทีมาผสมให้เขากินเนี่ย บางทีก็ไม่สะดวก เราก็ต้องทุกเทคนิคเลย เอาเขากินไม่สะดวกจะกินยังไง ลูกเราจะแฉะจะแปะไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เลอะเทอะหมดต้องทำความสะอาด เพราะว่ามันน่าสงสารมากถ้าเกิดเขาจะเหนอะเหนอะเหนียวเหนียวเนาะ บางทีก็ต้องใช้สลิง สลิงก็ต้องมีวิธีการดูดมา แล้วก็ต้องค่อยๆแบ่งให้เขากินเพื่อไม่ให้สำลัก ก็คือมอมแมมไปหมดเลยค่ะ แต่ว่ามันต้องกินด้วยความถี่นะตอนนี้ก็เป็นความวุ่นวายเลย แล้วก็พอจบตรงนี้ก็เป็นอาหารเปียก นี่แมวหน้าบี้จมูกจะเล็กมากเวลากินจุ้มไปในอาหารเนี่ยบางทีจมูกไปแบบมันน่าสงสารมากคือปากใหญ่เลยจมูกเล็กจมไปกับอาหารเลย ก็จะต้องคอยพัฒนาในการ กินเข้าไปให้ได้นะคะพอจะผ่านตรงจุดนั้นไปเนี่ย ไอ้สิ่งที่บอกว่าเลี้ยงเด็กว่ายากแล้วเลี้ยงแมวยากกว่า <laughs> ถ้าเอาแมวเล็กๆมานะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเลยจริงๆถ้ามีประสบการณ์ปุ๊บเนี่ยทุกอย่างคือง่ายหมด แต่ถ้ามือใหม่หัดขับมือใหม่มาเลยเนี่ยอันนี้คือปัญหาละแล้วก็ พอเราเริ่มไปหาคุณหมอคุณหมอก็จะแนะนำว่าคุณแม่ควรเปลี่ยนอาหารประเภทนี้แล้วเพราะว่าเกินวัย6เดือน1ปีอะไรเนี่ยอาหารเม็ดมันจะมีสเต็ปของมันนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าควรจะเริ่มอาหารเม็ดเมื่อไหร่ทำไมต้องเริ่มไม่เริ่มได้ไหมเขากำลังเพลินกับอาหารแฉะคุณหมอบอกว่าเนื่องจากว่าอาหารเม็ดเนี่ยมันจะมีคุณค่าของอาหาร มีการผสมอะไรมากมายไปในอาหารแล้วแต่ว่า เขาเรียกแล้วแต่ ยี่ห้อแล้วกันนะคะ คุณภาพต่างๆนั่นก็แล้วแต่ยี่ห้อแล้วกันตอนนี้เนี่ยเขาจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งคือเป็นการขัดสีฟันไม่ให้ฟัน มีหินปูน อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เราควรจะรีบเปลี่ยน แล้วก็การถ่ายของเขาเนี่ยจะไม่แฉะ มันก็จะเริ่มเป็นรูปเป็นก้อนมากขึ้นแต่ว่าถามว่ากินเละแล้วเป็นไงมันก็ยังเป็นค่ะแต่ว่าเพราะว่ามันมีน้ำเยอะนะคะตอนนี้พอกินอาหารเม็ดเนี่ยก็ต้องมีปัจจัยในการมีน้ำให้เขา เพราะน้ำเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้แมวเนี่ย โอกาสจะเป็นนิ่วในไตเป็นอะไรประเภทนี้มันน้อยลง เป็นแบบเป็นคุณหมอไปซะแล้วนะคะ แล้ว เราก็มีประสบการณ์ตรงนี้สุดแล้วตอนนี้พอเราเปลี่ยนจาก วันเวลาผ่านไปเราก็มีน้องๆตัวเล็กๆที่เกิดขึ้นกับมิมี่มาใหม่เนี่ยเรารู้ละตอนนี้เราเห็นว่าโยตากิน กิโล กิโล เด็ดขวดซองเล็กๆอ่ะประมาณนะคะ ไม่หมดสักทีเราอยากให้ลูกของเราเหมือนกับที่ในรูปต่างๆในเฟซในอะไรเงี้ยให้มันอ้วนๆจำม่ำจำๆพอเลี้ยงไปสักครู่เขาก็จำม่ำแต่ว่าตัวเบามากมีแต่ขนนะคะแต่ก็พยายามหาที่จะกินรุ่นใหม่มาโอ้โหประเคนเต็มที่เลยค่ะวางไว้วันนี้แมวเด็กไปกินอาหารแมวโตโอ้โหตอนนี้ก็โตกันแบบระเบิดระเบ้อเลยนะคะก็เป็นรุ่นเนี่ยค่ะรุ่นปัจจุบันที่เหลือ3ตัวเนี่ยก็จะเป็นแมวที่ แบบข้ามขั้นตอนคือกินแฉะเสร็จแล้วก็ข้ามขั้นตอนไปแย่งของผู้ใหญ่กิน นะคะมีของเด็กเหมือนกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ยังไปแย่งของแมวโตกินอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่เอามาเล่าให้ฟังว่า จะไม่มีใครบอกเราเนาะแล้วก็ การกินกับอาหารเหมือนกันบางที ถ้าเกิดเขาแพ้ มีการเปลี่ยนอาหารใหม่ๆเนี่ยเขาจะเกิดอาการแพ้คุณแม่อย่าเพิ่งซีเรียสนะคะ อาจจะต้อง กลับไปให้อาหารเก่าผสมกับอาหารใหม่ค่อยๆใส่ไป เห็นไหมคะ บทบาทความเป็นแม่ บทบาทความเป็นแม่นะ คือมันมีเรื่องปัจจัยที่ทำให้เราต้องกลับมารู้ว่า เอ้ย มันจริงๆอะเบื้องหลังของการเลี้ยงแมวมันมีอะไรกันบ้างนะคะ ไอ้สวยงามก็สวยงาม แต่ว่า บางครั้งการค้นหาหรือว่าการศึกษาต่างๆเราหาไม่ได้ มันต้องหาจากประสบการณ์เราเองโดยตรง แล้วแก้กันไป วันนี้เนี่ยคุณเปรมมีตรงนี้ คุณเปรมก็เอามาเล่านะคะ ว่าเราผ่านตรงนี้มาแล้ว แล้วมันเกิดอะไรขึ้นมา แล้วเราอย่าซีเรียสนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเนี่ยคือสิ่งที่ มันไปด้วยกันโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ความเป็นแม่กับความเป็นลูกนะ ให้มันเกิดขึ้น วันนี้พูดเยอะไปแล้วค่ะ ออกก่อนนะ สนุกไม่สนุก ลองเข้ามาคุยกันนะคะ คุณเปรมก็ยังไม่เป็นนักเล่าที่ ชำนาญเท่าไหร่ แต่ว่าอยากจะเอามาแบ่งปันว่า เอ้ย คุณแมวมีแบบนี้ เพื่อนๆมีแบบไหน มีแบบ พิเศษกว่านี้ไหม อ๋อ มีอีกเรื่องนึง ก่อนที่จะไป ขนมแมว คุณเปรมเห็นขนมแมวว่าน่ารักมันคงจะอร่อย ก็เลยเอามาให้เขากิน พอกินไปกินมา อร่อย มันเกิดความอร่อยถูกไหมคะ ก็เลยบอกว่า อย่าลิ <laughs> อย่าลิให้เขากิน เพราะว่า มันเปลือง <laughs> นะคะ มันเปลือง มันไม่ใช่อะไร มันก็เปลือง แล้วก็ มีเรื่องหนึ่งก็คือว่าคุณหมอเห็นมารุจังแมวสีน้ำตาลของคุณเปรม ตัวใหญ่มาก 10 กิโลได้แล้วมั้งเนี่ย หมอบอกว่าคุณแม่ลดความอ้วน คุณเปรมก็ต้องไปจัดสรรหาอาหารเม็ดที่เกี่ยวกับความอ้วน ตอนแรกก็เลยเปลี่ยนเป็นทำหมัน เพราะเขาทำหมันหมดแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้พออ้วนก็ต้องไปเปลี่ยนอันอ้วน เขาก็จะมีการอาเจียนบ้างเล็กน้อย เพราะว่าเริ่มแพ้ พอก็เริ่มชำนาญโอเค แต่สิ่งที่ เลวร้ายไปกว่านั้น เพราะว่าความใจอ่อนของพ่อและแม่ คือป๊าป๊าและหม่าม้า พอเด็กๆเขาก็จะวนเวียนมาหาขนมแมว เราก็จะให้กลายเป็นอาหารมื้อหนึ่งของเขาไปโดยใน ทันทีทันใด มันก็เลยทำให้ คุณหมอบอกว่าคุณแม่คะ ถ้าเกิดว่าไม่ลดเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเดินไม่ไหวนะคะ หลังเขาแอนอย่างงู้นอย่างนี้นะคะ เขาจะกระโดดไม่ไหว แต่มารุจังยังกระโดดได้อยู่ค่ะ ก็เลยยังมีความรู้สึกว่ายังมีกำลังใจ พอเขาเริ่มไม่ดีเอาอาหารลดความอ้วนของแมวมาให้เขากิน อาหารที่พูดถึงที่คุณเปรมซื้อนะคะ เป็นอาหารที่สำหรับแมวทำหมันแล้ว แล้วก็ทั้งตัวผู้และตัวเมียทานได้ แล้วก็อาหารที่เกี่ยวกับลดความอวบอ้วนของเขา ก็ เป็นอาหารที่ต้องซื้อในคลินิกที่มีหมอหรือว่าร้านอาหารสัตว์ที่มีหมอ เป็นผู้เขาเรียกอะไรอะจำหน่ายอยู่ตรงนั้นนะคะ สามารถจะหาซื้อได้ แต่ถ้าเกิดห้างสรรพสินค้าทั่วไปไม่มีจำหน่าย แต่จริงๆแล้วคุณเปรมอยากจะกลับมากินอาหารทั่วๆไปที่เขากินกันธรรมดานะ ฉะนั้นเนี่ยเรื่องการที่มันเกินเลยไปกว่านั้นนะมันก็เริ่มมาเป็นการที่จะต้อง จ่ายสตางค์มากขึ้นค่ะ วันนี้ ก็คงจะมีแค่นี้นะคะ มาพูดให้ฟังว่ากำลังเทคนิคหรือการปรับเปลี่ยนการทำยังไงกับแมวของเราบ้าง แล้วยังมีเรื่อง เดี๋ยวครั้งต่อไปเนี่ยก็จะมาพูดแมว9ชีวิตค่ะ มันมีจริงๆนะ <laughs> วันนี้บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ